<laughs> ตอนที่เขาอยากจะได้เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวขาผัวพามันเจ็บตรงนี้มันเจ็บตรงนี้เฮ้ยเพลงอะไรโคตรหนุกเลยมันเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวขาผัวขา มอนพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวขาผัวขามันเจ็บตรงนี้อุ๊ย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  มอน ไอมอน ครับแม่ โอ้โหนี่แม่เรียกจนคอแทบแตกกันนะขอโทษครับแม่เมื่อกี้นี้ม่อนเปิดเพลงเสียงดังไปหน่อยว่าแต่แม่มีอะไรล่ะครับเปล่าหรอกแค่จะถามว่าเย็นนี้แกจะกินอะไร อ๋อกินอะไรก็ได้ครับแม่อ่ะโอเคกินอะไรก็ได้นะ โอ้ย หูฟังเกือบพาซวยแล้วไหมล่ะ เฮ้ยไม่ฟังละเพลงอ่ะอย่างนี้ต้องดู TikTok ช่อง Domon Taiyang แสนสนุกดีกว่านี่ <laughs> ตลกจังเลย มีอะไรให้ข้าช่วยเผ่าน้อย
ช่วยดับไฟเนี่ยเห็นไหมไฟมันลุกอยู่เนี่ย
มอน มอน ไอมอน ครับแม่ ทำไมเรียกตั้งนานไม่ตอบฮะอ๋อขอโทษครับแม่พอดีม่อนใส่หูอุ้ย ก็ถอดแล้วนี่หว่าโอ้ยนี่แกยังไม่ทันแก่เลยนะหูแกตึงแล้วเหรอฮะเมื่อกี้แม่ว่าไงนะครับว่าไม่ได้ยินเสียงแม่เลยครับอุ้ย ตอนนี้เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วด้วยครับ นี่หูแกเป็นอะไรหรือเปล่า ได้ยินแล้วครับโอ้ยโล่งอกไปทีไม่ได้ยินแล้วครับ ม่อนได้ยินแล้วครับ ไม่ได้ยินแล้วครับฮะม่อน ได้ยินแล้วครับไม่ได้ยินอีกแล้ว ม่อนได้ยินไม่หยุดเหรอ